ต้นนะครับต้องเข้าใจในสิ่งนี้ให้ได้นะครับท่านที่อยู่หน้าจอที่รู้ครับ ถ้าสนใจใฝ่รู้เรื่องที่อ้าว เชิญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
เชิญครับผมมีอะไรเนาะห้ามทวงหนี้นะครับ
ค่ะคุณลุงคะวันนี้หนูจะมาแจ้งผลที่หนูไป ฟังผลเชื้อไวรัสตับมาค่ะ
คำว่าหนูรายงานตัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเร็วคำว่าหนูรายงานตัวว่าคราวก่อนให้ลุงช่วยเรื่องอะไรหรือเปล่าครับจึงบอกว่าจะมาแจ้งผล
เพราะว่า ค่ะค่ะ คราวก่อนที่วันที่สิบสามที่ผ่านมานะคะที่หนู โทรมาหาคุณลุง ให้รักษาเกี่ยวกับเชื้อไวรัสตับอักเสบ แล้วก็หนูไปวันที่สิบสามไปหาคุณหมอแล้ววันนี้หนูไปฟังผล เลือดครั้งครั้งสุดท้ายค่ะ ปรากฏว่าผลเลือด คุณหมอพอใจมากค่ะ ผลเลือดเกือบ
นิดนึงโอเคหยุดที่คำว่าพอใจมากนะครับ ลองตั้งต้นพูดใหม่ครับก่อนที่จะโทรศัพท์มาหาผมให้ผมช่วยผ่านจอเนาะ
ค่ะ
ก่อนนู้นของคุณเป็นอะไรบ้างอธิบายอธิบายในช็อตนั้นก่อนครับ
อ๋อก่อนหน้านั้น
ร่างกาย
ค่ะก่อนหน้านั้นคือ มันมีเชื้อไวรัสตับอักเสบดี แต่
ไวรัสโอเคอย่าอย่าอย่าพูดเร็วฮะไวรัสตับอักเสบเนาะ
มันสูง ค่ะ
ที่หมอเขาพูดเขาให้เขาวินิจฉัยเนาะ
ค่ะ
โอเคต่อมาก็ โทรศัพท์มาคุยกับผมใช่ไหม
ค่ะ
อ่าผมก็ช่วยผ่านจอให้นะ โดยการฟังเสียงเนาะ จากนั้นเอาวันนี้กันแล้วกันคุณก็ไปหาหมอท่านเดิมนั่นแหละ จะเป็นการตรวจเลือดก็ตามที่ท่านก็บอกว่า ดีมาก นะที่ผมบอกว่าก่อนจากกันวันบอกว่ามีอะไรก็ให้โทรศัพท์มาบอกก่อนเนาะอ้อยมามาบอกด้วย
ค่ะ
คุณก็ได้ทำหน้าที่ของคุณแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเอาละกลับมาถึงตรงนี้ได้ผลแล้วเนาะ
ค่ะ
พอใจมากไหมได้ผล
ผลออกมา ผลออกมาเมื่อเช้านี้ค่ะ
เอาล่ะได้ผลแล้วถามว่าได้ผลได้ผลมากแค่ไหนเพียงใดที่นี่ทางฝั่งคุณ
คุณหมอบอกว่า มันเหลืออยู่นิดเดียวมันจะปกติค่ะ
โอเคก็แปลว่ามัน แปลว่าไม่ต้องไปหาเขาอีกก็ได้แล้วเข้าใจอย่างเขาก็พูดเนี่ยโดยมารยาทต้องพูดอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ โอเคนะส่วนทางฝั่งคุณเนี่ยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังว่าเราหายแล้วตับ
ค่ะ
อักเสบที่ว่าเนี่ยไวรัสลงตับ ทางฝั่งคุณน่ะ
หนูมั่นใจ หนูก็มั่นใจค่ะ
มั่นใจ เอ
ค่ะ
อมั่นใจว่าหายคือมันต้องมั่นใจเราเข้าใจแล้วหมอเขาพูดเช่นนั้น แล้วเราก็ทดสอบแล้วพละกำลังของเราแล้วก็เออ เราก็เข้าใจตัวเรา นะ หมอ ที่เราไปฟังผลเออเราก็เข้าใจหมอ สองเข้าใจรวมกันมันก็กลายเป็นความมั่นใจในตัวเราแล้วทีนี้ใช่ป่ะ เนี่ยต้องมีหลักคิดอย่างนี้ให้ได้นะครับอืม
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นก็ลอยตามคนอื่นก็ยุ่ง สรุปไปแล้วกันเนาะมีเรี่ยวแรงแข็งขันดีไหมกินได้นอนหลับขับถ่ายสะดวกอารมณ์แจ่มใสร่างกายแข็งแรงดีไหม
ค่ะ ปกติทุกอย่างค่ะ
โอเค มันอยู่ตรงนี้แหละมนุษย์ นะต่อไปไม่ต้องไปพูดถึงมันแล้วโรคไวรัสลงตับเติบเพราะไม่ต้องแล้ว เราอย่าไปกินเหล้าเมายาก็แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่เคย
ใช่ไหม เออ ถ้าไปกินเหล้าเมายาแอลกอฮอล์แล้วก็ตับแข็งอีกแล้วก็ได้เผาง่ายๆแบบนั้นนะ <laughs> ว่าไปนู่น โอเคครับยินดีด้วยที่โทรศัพท์มาแจ้งเพื่อทราบเรียกว่ารายงานผลโอเคนะตามที่ผมได้ขอร้องมาไว้คราวโน้นเนาะ
ค่ะ
โอเคคุณทำหน้าที่ของคุณถูกแล้วผมก็ทำหน้าที่ผมเรียบร้อยแล้วเหมือนกันคุณอยู่จุดไหนของประเทศไทยครับ
อยู่ที่ปราจีนค่ะ
โอ้ปราจีนบุรีนะฝนตกว่าวันนี้
วันนี้ก็ตกแต่ไม่แรงแต่เมื่อวานนี้แรงค่ะ
โอเคดีมากนะก็ตกทั่วแผ่นดินเนาะเห็นก็พูดกันจัง พี เอ็ม สองจุดห้า จะฆ่ากันตายอ่ะ รู้ไหมใครจะฆ่ากันตายรู้ป่ะ
มันร้อนมากค่ะ
ไม่ฟังให้ดี
แล้วก็มีฝุ่น
ฟังฟังคำถามผม พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแถวแถวเชียงใหม่เนี่ยจะมีผู้คนฆ่าคนตายถามว่ารู้ไหมใครจะฆ่ากันตาย รู้เรื่องหรือเปล่า แต่เรื่อง
ไม่รู้
เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย นะ โอเคเอาไหมจะบอก ฟังงานฟังผ่านสื่อก็รู้ครับ นะพวกนักการเมืองเนี่ยเข้าใจยัง ฟังผ่านแป๊บเดียวก็รู้แต่โอ้โหมันจะฆ่ากันตายเฉยเลย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มอบหน้าที่ให้แม่งไปเลยมึงบริหารเลยจริงๆว่ะ ถ้าเป็นผมนะ มึงเลยสั่งการเลยภายในสามวันห้าวันเจ็ดวันให้มันหมด พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมเป็น ผู้มีอำนาจทาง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 รัฐบาล เอาจริงๆนะผมสวนโดยวิธีนี้เลยมันจะแน่นะไอ้เหวเอ้ยประมาณนั้นนะผม ไม่ได้กับผมผมสวนหนักๆแบบนี้ ใช่ไหมครับเออมึงมัน ให้หน้าที่มันไปเลย ไปแต่งตั้งไปเลย มึงจะเอาเท่าไหร่งบ มีเวลาอะไรล่ะ ขีดเส้นด้วยเวลา อ่า ภายในสิบวัน พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าหายไป ถ้าเมื่อถ้ามึงทำไม่ได้เอาคอไหมขอประกันเลยเนี่ย กับผมไม่ได้ผมหนักเรื่องนี้ด้วย โอเคนะเล่าสู่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่อารมณ์นั่นเนี่ย โอเคนะตรงแค่นี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงขอน้ำด้วยค่ะ
เออ ไม่ต้องขอ คุณนหนีไปเลยเรื่องน้ำนะคุณเตรียมไว้เลยไม่ต้องขอหรอกเข้าใจไหมผมก็พูดทุกวันอยู่แล้วน้ำเป็นยาอากาศเป็นยาพืชผลไม้เป็นยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออไม่ต้องขอ
ค่ะหนูเตรียมมาเตรียมไว้นะคะ
โอเค ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละผ่านไป กับลุงมองไปได้นะ ประเภทสวนสวนเนี่ยระวังให้ดีนะ ใช่ไหมลุงพูดหนักนะเมื่อกี้นี่ จะฆ่ากันตายใช่ไหม ดูผ่านจอก็รู้โถ่เอ้ย มันแข่งขันไปต้องหาใช่ไหม จะประชาชนเวนถ้ามึงมายืนอยู่ตรงนี้ภายในสิบห้าวันมันหมดหรือเปล่าว่าเพียงเอาไว้ปีหน้าเอาป่ะอืมปีที่แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า พูดกันไม่เกินสามวันนะ ทั้งเชียงใหม่เชียงเก่าทั้งอะไรต่างๆนะก็ผมทำให้ฝนตกเมื่อปีที่แล้วเดี๋ยวเยอะแยะมา ผมนี่เป็นคนทำให้ฝนตกบอกให้รู้ใช่มั้ง มันไม่ใช่คนอื่นทำหรอกคนอื่นทำมาโถเอ้ยอีแรงข้าไปกินให้รู้ใช่มั้ง เห็นไหมปากหนักเข้ามาทุกทีนะ ทำฝนมาตั้งแต่ปีสี่สองพอตกแล้วโอ้ยอีแรงข้าไปกินทุกทีเลยไม่เป็นเหวอะไร สักวันมันต้องกระชากหน้ากากพวกนี้ ทำได้ไม่ได้จะมีข้อแม้ ลุงทำฝนลุงไม่เคยมีข้อแม้เลย ใช่ไหมบอกเงื่อนไขของเวลาเสร็จสับประมาณนั้น ใช่ไหมของจริงมันจะเป็นอย่างนี้เซ โอเคมันจะกลายเป็นยกตนข่มท่านก็ไม่ดีเนาะ ชาติหน้าลุงจะเกิด เป็นนักบวช ไม่เกิดทำไมเกิดอีกก็ทุกข์อีกโยมเอ้ยฮะคุณ นะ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  คุณตื่นมาก็หล่อว้ายภาษาไม่เป็นมงคลเลย ภาษาเป็นมงคลมีเยอะแยะทำไมไม่ใช้เนาะ นะพี่นะ อืม